สวัสดีครับผมไอเดียครับและคลิปนี้ครับเราจะมาลองทดสอบ
อืม
ว่า
ถ้าเราให้คนทั้งประเทศเนี่ยส่องไฟฉายขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกันพร้อมๆกันนะมันจะเป็นยังไง
เราได้เตรียมกับคนไทยทั้งประเทศแล้วเมื่อวาน
ถูกต้อง
นั่งรถไปบอกทั้งบ้านทุกบ้าน
บอกทุกบ้าน
ว่าสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
เราจะมาเปิดไฟ
อ่า
พร้อมกันซึ่งใกล้แล้วใกล้ได้เวลาแล้ว
อีกกี่นาทีเนี่ย
ประมาณห้านาที
ห้านาที
ตอนนี้ สามทุ่มยี่สิบห้า
โอเค
บ้า
อีกประมาณห้านาทีเราจะมาเปิดไฟฉายพร้อมกัน
ยิ่งร้อนๆอยู่ กูก็บ้าจี้มาลองกับมัน
โอเคครับผม
ตอนนี้ก็อีกประมาณสิบวิครับเดี๋ยวเราจะมาเคาน์ดาวน์แล้วเปิดไปพร้อมๆกันทั้งประเทศนะครับ ทุกคนพร้อม
พร้อม
พร้อม
อ่ะอีกห้าวิละห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเปิด
เย็ดเย็ด
เนี่ยของจริง
มันสว่างครับท่านผู้ชม
โหร้อนเลย
สว่างจริง
สว่างจริงคือคุณผู้ชมครับมันมันได้ผลจริงๆครับ อึ้งเลยอึ้งเลย
เสร็จได้จริงเออ
เอางี้ดีกว่า
ปิดไหม ปิด
ลองปิดพร้อมกัน
ลองปิดพร้อมกันเลย
ปิดนะ
เดี๋ยวเราจะมาปิดไฟพร้อมกันทั้งประเทศ
ดูว่าด้วย
ว่ามันจะมืดไหม
มาให้สัญญาณด้วยนะ
มาทุกคนพร้อมนะ
สามสองหนึ่ง
เอ้
เฮ้ย
ย
เย็ดเค
มืดว่ะ
เฮ้ยมืดเฉย
เอาหน่อยว่ะ
ตอนนี้ไม่ร้อน
เอางี้เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งทั้งประเทศนะครับทั้งประเทศเปิดนะครับ
มือสี
สามสองหนึ่ง
เจ็ดเค
เฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ด
โอ้สุดยอด
มันได้ผลครับ
เป็นไปได้ไงวะ
เออสรุปครับวิธีนี้มันได้ผลครับถ้าเราเปิด
ไม่ต้องนอนแล้ววันนี้
ไฟฉายพร้อมกันทั้งประเทศเนี่ยมันจะ สว่างจริงๆเหมือนตอนเช้าเลย
ใช่
นะครับ
ก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองทำดูก็ ไปเตรียมคนทั้งประเทศลองดูนะ
เออ
อืม
เนอะ
ได้ผลจริงเนาะ
ครับ ได้ผล ครับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้าครับ
อืม
เออ
แต่ผมเขาบอกอย่างหนึ่งว่าผมไม่รู้สว่างได้ไงผมไม่รู้
ไปไม่ต้องนอนแล้ววันนี้